สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ หนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะอ่าอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตอนที่สองนะคะอ่าตอนแรกได้เรียนไปเบื้องต้นคร่าวๆไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในหนังสือเรียนนะคะ โจทย์เขาถามว่าช้างแอฟริกานะคะมีอ่าช้างแอฟริกามีน้ำหนักเจ็ดตันนะคะ ช้างเอเชียมีน้ำหนักน้อยกว่าช้างแอฟริกาหนึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัมนะคะ โจทย์อยากทราบว่าอ่าช้างเอเชียมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาทำเป็น อันนี้เขาทำเป็นกราฟมาให้ดูนะคะ ทำเป็นกราฟมาให้ดู อ่า ช้างแอฟริกานะคะ หนักเจ็ดตันนะคะ ช้างแอฟริกาหนักเจ็ดตัน ในขณะเดียวกันนะคะ ช้างเอเชียเนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่านะคะ ช้างแอฟริกาหนึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัมนะคะ อันนี้ช้างแอฟริกาหนักเจ็ดตันใช่ไหมคะ ช้างเอเชียนะคะ มีน้ำหนักน้อยกว่าช้างแอฟริกานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าน้ำหนักตรงส่วนนี้นะคะหนึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัมนะคะ เขาอยากทราบว่าช้างเอเชียนะคะ มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือช้างเอเชียเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะคะอ่าวิธีทำนะคะ วิธีทำอ่าช้างแอฟริกานะคะ เมื่อกี้ช้างแอฟริกาหนักเจ็ดตันนะคะหนักเจ็ดตันหนักเจ็ดตัน ไม่มีกิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นแทนด้วยเลขศูนย์นะคะ ช้างเอเชียหนักน้อยกว่าช้างแอฟริกาอยู่หนึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัมนะคะหนึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัม ข้อนี้เป็นการลบนะคะ มากกว่าน้อยกว่านะคะ ส่วนมากจะเป็นการลบนะคะ อ่า มาลงมือทำกันเลยนะคะ อ่า การลบนะคะ ศูนย์เนี่ยมันลบห้าร้อยไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปยืมเจ็ดนะคะ ยืมเจ็ด เจ็ดก็จะเหลือ หกนะคะ เจ็ดก็จะเหลือหก อ่า จากหนึ่งตันนะคะ ยืมมาหนึ่งตันนะคะ ถ้ามาอยู่ฝั่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ จะต้องเป็น หนึ่งพันนะคะ ยืมมาหนึ่งนะคะ เท่ากับหนึ่งพัน อ่า โอเคนะคะ คราวนี้ หนึ่งพัน ลบห้าร้อยนะคะ ก็เหมือนสิบ ลบออกไปห้านะคะ มันก็ต้องเหลือ ห้าร้อยนะคะ เขียนลงไปได้เลย อ่า อันนี้เป็นการบวกลบเลขง่ายๆนะคะ หก นะคะ หก นะคะ เมื่อกี้ตอนแรกเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดตัน ถูกยืมไปหนึ่งตันนะคะ ก็จะเหลือหกตันนะคะ หกตันลบหนึ่งตัน เหลือ ห้าตันนะคะ อ่า หกตันลบหนึ่งตันเหลือห้าตันนะคะ อันนี้เป็นคำตอบนะคะ ก็จะได้คำตอบว่าช้างเอเชียเนี่ย หนัก ห้าตันห้าร้อยกิโลกรัมนะคะ อ่า นี้ให้ดูนะคะ อ่า เหมือนกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างหน้าถัดไปนะคะ ตัวอย่างหน้าถัดไป อ่ะ ดูตัวอย่างหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะ นี้ปิดไว้ก่อนนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ รถบรรทุกหนักเก้าตันนะคะ รถบรรทุก อ่า หนักเก้าตันนะคะ อ่า อันนี้เก้าตันนะคะ อ่า รถบรรทุกหนักเก้าตันหกร้อยกิโลกรัมนะคะ รถบรรทุกเนี่ย หนักมากกว่ารถยนต์นะคะ อ่า รถยนต์คันเล็กแค่นี้พอนะคะ อ่า ช่วง อ่า ระหว่างนี้นะคะ รถบรรทุกเนี่ยหนักมากกว่ารถยนต์นะคะ เจ็ดตัน แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ เขาอยากทราบว่า รถยนต์เนี่ยหนักเท่าไหร่นะคะ รถยนต์ก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาอยากทราบว่ามันหนักเท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวลองมาทำข้อนี้ดูนะคะ วิธีทำนะคะ อ่า วิธีทำ รถบรรทุกนะคะ หนัก เก้า ตัน หนัก เก้า ตัน หกร้อย กิโลกรัมนะคะ หกร้อย กิโลกรัม อ่า รถบรรทุกเนี่ยหนักมากกว่ารถยนต์นะคะ หนักมากกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้รถบรรทุก มากกว่ารถยนต์นะคะ เขียนโจทย์ลงไปก่อนนะคะ เจ็ดตัน แปดร้อยห้าสิบ อ่ะ แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ เขาอยากทราบว่า ในส่วนของรถยนต์เนี่ยมันต้องน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการลบนะคะ มันจะหนักเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บนะคะ อ่า ดูตัวหน้านะคะ สังเกตดูตัวหน้าเลขสามหลักเหมือนกันนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ เลขสามหลักเท่ากันนะคะ ให้สังเกตตัวหน้านะคะ อ่ะ หกร้อยเนี่ยลบแปดร้อยไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ไปยืมนะคะ ยืมเก้านะคะ เก้าก็จะเหลือแปดนะคะ อ่ะ ถูกยืมไปหนึ่งนะคะ ก็จากหนึ่งตันมาอยู่ฝั่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บวกกับของเดิมที่เขามีหกร้อยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพัน หกร้อย กิโลกรัมนะคะ คราวนี้ก็ทำการลบนะคะ ศูนย์ ลบศูนย์ เหลือศูนย์นะคะ ศูนย์ ลบห้า ลบไม่ได้นะคะ ศูนย์ ลบห้า ไม่ได้นะคะ มีเงินอยู่ศูนย์บาทจะเอาไปซื้อขนมห้าบาทไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมายืมนะคะ จากหกนะคะ ก็จะเหลือ ห้านะคะ จากศูนย์ก็จะกลายเป็น สิบนะคะ สิบ ลบห้า เหลือห้านะคะ อ่า คราวนี้ ห้าเนี่ย ลบแปดไม่ได้นะคะ ห้าก็ต้องไปยืมหนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะเหลือศูนย์นะคะ จากห้าก็จะเป็นสิบห้านะคะ สิบห้า ลบออกแปดนะคะ สิบห้า ลบออกแปด วิธีการง่ายนิดเดียวนะคะ นับจากแปด ไปถึงสิบห้านะคะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เจ็ดนะคะ อ่า ได้เจ็ดนะคะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือฝั่งที่เป็นตันนะคะ คราวนี้หน่วยที่เป็นตัน เก้า ถูกยืมไปหนึ่งนะคะ เหลือแปดนะคะ ตอนนี้เหลือแปด แปดลบเจ็ดนะคะ แปดลบออกเจ็ดเหลือหนึ่งนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ตอบรถยนต์หนักหนึ่งตัน เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดู เดี๋ยวจะแสดง วิธีทำให้ดูนะคะ สักข้อหนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็น ข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ขอเลือกเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า ข้อหนึ่ง มองเห็นหรือเปล่า อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ร้านค้าขายผลไม้ ร้านค้าขายผลไม้ นะคะ ขายฝรั่งนะคะ สามสิบห้ากิโลกรัม ห้าร้อยกรัม ขายฝรั่งได้มากกว่าพุทรานะคะ อันนี้ ฝรั่งนะคะ อันนี้ พุทรานะคะ อันนี้ขายฝรั่งนะคะ ได้เท่านี้นะคะ ขายฝรั่งได้เท่านี้ อ่า คราวนี้ เขาบอกว่าขายฝรั่งเนี่ยได้มากกว่าพุทรานะคะ ก็แสดงว่า ขายฝรั่งได้มากกว่าพุทรา ก็แสดงว่าพุทราเนี่ยมันต้องได้น้อยกว่านะคะ อ่า อาจจะขายพุทราได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วส่วน ที่เขา บอกใบ้มานะคะ อ่า โจทย์ที่โจทย์บอกมานะคะ เขาบอกว่า จากเนี่ย ขายฝรั่งเนี่ยได้มากกว่าพุทราอยู่ ห้ากิโลกรัมกับแปดร้อยกรัมนะคะ อ่ะ เขาอยากทราบว่า ร้านขายผลไม้ร้านนี้นะคะ ขาย พุทรานะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ อ่า เขาต้องการทราบส่วนนี้นะคะ ฝรั่งเขาให้มาแล้วนะคะ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ สามสิบห้ากิโลกรัม จาก อ่า ห้าร้อยกรัมนะคะ อ่า เขาให้ฝรั่งมาแล้วนะคะ คราวนี้เขาก็บอกว่าขายฝรั่งเนี่ยได้มากกว่า พุทราอยู่เท่านี้นะคะ อ่า เขาอยากรู้ว่า ร้านเนี้ยขายพุทราได้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเรามา ดูวิธีการทำนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นลบนะคะ ข้อนี้เป็นการลบ อ่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นแรกก่อนนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเป็นการลบเนี่ย เราต้องเอาตัวที่มากกว่าตั้งเสมอนะคะ เราต้องเอาตัวที่มากกว่าตั้งเสมอนะคะ มากกว่าสังเกตยังไงนะคะ มากกว่าสังเกตยังไง สังเกตตรงนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ หน่วยที่มันเป็นกิโลกรัมนะคะ หน่วยที่มันใหญ่ที่สุดของมันนะคะ อ่า อย่างถ้าเป็นตันก็ต้องดูหน่วยที่เป็นตันนะคะ อันนี้เป็นกิโลกรัมกับกรัมนะคะ เราต้องดูหน่วยที่เป็นกิโลกรัมนะคะ อันนี้ สามสิบห้า กับห้านะคะ สามสิบห้า มากกว่า เอา สามสิบห้า ตั้งนะคะ อ่า ขายฝรั่ง ขายฝรั่งได้ สามสิบห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัมนะคะ กิโลกรัม อันนี้กรัมนะคะ อ่า ขายฝรั่ง มากกว่าพุทรา มากกว่า พุทรานะคะ ขายฝรั่งได้มากกว่าพุทรา ห้ากิโลกรัม แปดร้อยกรัมนะคะ เขาอยากรู้ว่าขายฝรั่ง เอ้ย ไม่ใช่ ขายพุทรานะคะ ขายพุทรา ได้ กี่กิโลกรัมนะคะ ปึ๊บ อันนี้เป็นการลบนะคะ อ่า มาดูนะคะ หน่วยสาม สามหลักเท่ากันนะคะ หน่วยที่เป็นกรัมนะคะ สามหลักเท่ากันนะคะ ตัวเลขให้ดูตัวที่อยู่หน้าสุดนะคะ อ่ะ ห้าลบแปดไม่ได้นะคะ ต้องทำการ ยืมนะคะ จาก สามสิบห้า ก็จะเหลือ สามสิบสี่ นะคะ ถูกยืมไปหนึ่งนะคะ อ่า ถูกยืมไป หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ถูกยืมไป หนึ่งกิโลกรัม มาอยู่ฝั่งที่เป็นกรัมก็จะได้เป็น หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน นะคะ ถูกยืมไป หนึ่งกิโลกรัมนะคะ พอเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งที่เป็นกรัมนะคะ มันจะได้ หนึ่งพัน นะคะ เพราะว่า หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ อ่ะ หนึ่งพัน บวกของเดิมที่เขามีนะคะ ก็คือ ห้าร้อย เราก็จะได้ หนึ่งพัน ห้าร้อย กรัมนะคะ คราวนี้ก็ทำการลบได้แล้วนะคะ อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ เหลือศูนย์นะคะ ห้าลบแปดไม่ได้นะคะ ไปยืมหนึ่งมานะคะ ก็จะกลายเป็น สิบห้านะคะ สิบห้าลบแปดนะคะ สิบห้า ลบออกแปดนะคะ ให้นับวิธีการง่ายๆเลยก็คือนับจากแปด ไปถึงสิบห้านะคะ แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ ได้ เจ็ดนะคะ เขียนไว้ก่อน อ่า คราวนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ ฝั่งที่เป็นกิโลกรัม ก็ทำการลบปกตินะคะ อ่า สี่ลบห้านะคะ สี่ลบห้าไม่ได้ ต้องมายืมสามนะคะ จากสามก็จะเหลือ สองนะคะ จากสี่ก็จะเป็น สิบสี่นะคะ สิบสี่ลบออกห้านะคะ สิบสี่ลบออกห้าเหลือ เก้านะคะ อ่า สองไม่มีตัวลบ ชักลงมานะคะ เราก็จะได้ อ่า คำตอบนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า ร้านขายผลไม้นะคะ ร้านขายผลไม้ ขายพุทรานะคะ ได้ ยี่สิบเก้า กิโลกรัม เจ็ดร้อยกรัมนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็เดี๋ยวลองลองให้นักเรียนนะคะไปปรับใช้นะคะกับโจทย์ที่อยู่ในแบบฝึกหัดดูนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เดี๋ยวตรวจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ